ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามา หาคุณอาคมนะครับที่ปกฟ้านะครับเราจะมาเอาแผง โซลาร์เซลล์ไปทำ high volt high volt คือเราจะเอาไปทำเอาไปตัดเอาไปใส่ลูกหมูเอาไปใส่ไฟเบอร์ แล้วก็ไปเชื่อม แล้วอีกส่วนหนึ่งเราจะไปขับปั๊ม ดี ซี นะครับเป็นตัวไดโวขึ้นมารดต้นไม้นะครับที่เราจะทำโคกหนองนา อันนี้นะครับเราซื้ออคุณอาคมไว้แผงละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนาะ
ใช่ครับ
ครับเราตกลงว่าจะซื้อไปสิบสองแผงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาขึ้นรถไปเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ตังค์คุณอาคมก่อนเมื่อวานให้ไปแล้ว
สองพัน
สองพัน นะครับ นับตังค์ไม่ครบนะครับผม ดูมีตังค์ครบก็เดี๋ยวดูก่อนไม่ครบเราเอาไปไม่ครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อันนี้ของสิบแผงนะเมื่อวานมาจำไว้อ่าส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือสิบแผงนะครับเดี๋ยวดูว่ามีตังค์ซื้อสองแผง
ลองลองนับเงินก่อนก็ได้เผื่อจะได้ครบไหมครับ
สามพัน คือจะมาแล้วก็จะซื้อเยอะหน่อยเพื่อเอาไปใช้งานที่ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่พอใช้ประโยชน์
ลองกดเครื่องคิดเลขก็ได้ครับ
สองแผงมันก็
หนึ่งสอง
สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองพันห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองห้าศูนย์ถูกต้อง
ครับผมอีกสองแผง
มาจำสองพันเป็นหมื่นสี่ห้าศูนย์
อีกสองแผง
สองแผง
ศูนย์หนึ่งสอง
สองพันเก้าร้อย
สองพันเก้าร้อยบาท
ครับอันนี้ผมให้สามพันนะครับพอดี
สามพันแล้วก็
ตังเดี๋ยวดูว่ามีครบไหมเก้าร้อยถ้ามีถ้ามีทอนไว้ร้อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ
มีทอน
โอเค ซื้อเยอะเลยซื้อเกินโควต้าเลยจากว่าจะซื้อสิบแผงซื้อสิบสองเลย
มีทอนก็ อันนี้เกินเกินโควต้า ก็กินโควต้าผมไป
ครับ
ผมก็ใช้เหมือนกันแล้วก็เอาไปเติม เอาไปเติมในระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าระบบโซลาร์เซลล์ค่อนข้างที่จะช่วยแล้วก็ประหยัดมาก ใครที่ต้องการลดค่าไฟนะครับผมบอกได้เลยว่า แผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะฮะพยายามศึกษาหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ทาง YouTube ผมทำไว้ถ้าแบบผ่าผ่าแผงเพิ่มเพิ่มแรงดัน นะไอ้เพิ่มเพิ่มกระแสเพิ่มกระแสลดแรงดันเนี่ยเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ ที่นี่ที่เห็นเนี่ยก็คือใช้ไฟระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเรา พยายามทำแล้วพึ่งตัวเองอยู่ยังไงก็ได้ให้แบบใช้เงินน้อยที่สุดหลังจากที่เราเกษียณหรือเราเลิกจากการทำงานมากลับมาอยู่สวน น้ำระบบน้ำเราทำเองเราใช้โซลาร์เซลล์ระบบไฟเราพยายามมีเงินเราก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์สะสมแล้วก็ทำระบบไฟฟ้าใช้เองจ่ายค่าไฟให้น้อยที่สุดนั่นคือเราอยู่แบบไม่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 พึ่งเงินนะครับพูดง่ายๆคือเราอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งในการดำรงชีวิตอยู่แบบพอเพียงครับ
ครับโอเคครับก็ขอบคุณคุณอาคมนะครับ ตรงนี้เรามาซื้อนี่นะครับ อันนี้เป็นแผง สองร้อยห้าสิบ วัตต์
สองร้อยสิบวัตต์ครับหม้อจิงโกะมือสอง
มือสองนะครับ นะครับ เป็นจิงโกะมือสองนะครับ เราก็เอาไปเราซื้อของอันนี้เราไม่จำเป็นต้องซื้อแพงนะครับ เพราะว่าเราจะไปไว้ในสวนเพื่อจะไป เอ่อ ยังไม่มีคนอยู่ ก็ถ้าเราซื้อแผงละห้าพันเราก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่เราก็ต้องเป็นกังวลนะครับ ว่าเฮ้ยเราซื้อแผงห้าพันมามันจะหายไหมถ้าเราซื้อแผงพันกว่าบาทไปนะถึงหายก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้งานตามวัตถุประสงค์ และกำลังความสามารถของ แผงที่มีอยู่นะครับ ก็คิดว่าคุ้มนะครับ อันนี้เรา มาซื้อเอาไปใช้งานนะครับ ผมไม่ได้ขายของนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ขายของที่ผมจะซื้อเพื่อจะไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ปกฟ้าอำเภอ เกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับ วันที่ ยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ